ฝากบอกทางเจ้าหน้าที่รัฐฝากบอกทางรัฐบาลนะครับเป็นคนไทยด้วยกันเป็นเพื่อนร่วมสังคมกัน วันนี้มีคนส่งเสียงของพวกเขาออกมาซึ่งเป็นกลุ่มคนที่มีจำนวนมาก เปิดใจรับฟังพวกเขานะครับลองฟังข้อเรียกร้องของเขาดูพวกเขาไม่ได้ต้องการที่จะล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับถ้าดึงดันใช้ความรุนแรงใช้มาตรา 112 กับพวกเขา มีแต่จะทำให้สถานการณ์ยิ่งแย่ลงไปอีก
ท่านธนาธรครับตอนนี้มีกระแสต่อต้านเยอะ มีความคิดเห็นยังไงครับ
ก็ไม่ได้หวั่นใจอะไรนะครับเราก็มุ่งมั่นตั้งใจทำงาน จริงๆก็ไม่ได้หยุดนะครับออกเดินรณรงค์หาเสียงตลอดเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาก็อยู่ที่ภาคตะวันออกตอนนี้อยู่ที่อ่างทองอยู่กับผู้สมัครนายกอบจ.ของพวกเราที่นี่คุณโยธินเปาอิน นะครับซึ่งก็ต้องดู ในหลายๆจังหวัดนะครับก็กลุ่มคนที่มาก่อกวนระรานการรณรงค์หาเสียงของเราเรากำลังจะวางแผนดำเนินคดีนะครับถ้าใครมาระรานคุกคามการใช้สิทธิเสรีภาพของเราก็คงจะต้องดำเนินคดีกลับนะครับ
ในการชุมนุมใหญ่พรุ่งนี้ครับ ทาง เรามีความวิตกกังวลว่ามันจะบานปลาย
ให้กำลังใจนะครับ นิสิตนักเรียนนักศึกษาทุกคนรวมถึงพี่น้องประชาชนที่ จะ ออกไปชุมนุมในวันพรุ่งนี้นะครับให้กำลังใจทุกคน ฝากบอกทางเจ้าหน้าที่รัฐฝากบอกทางรัฐบาลนะครับเป็นคนไทยด้วยกันเป็นเพื่อนร่วมสังคมกัน วันนี้มีคนส่งเสียงของพวกเขาออกมาซึ่งเป็นกลุ่มคนที่มีจำนวนมาก เปิดใจรับฟังพวกเขานะครับลองฟังข้อเรียกร้องของเขาดูพวกเขาไม่ได้ต้องการที่จะล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับถ้าดึงดันใช้ความรุนแรงใช้มาตรา 112 กับพวกเขา มีแต่จะทำให้สถานการณ์ยิ่งแย่ลงไปอีก โดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำรัฐประหารไม่สามารถแก้ปัญหาได้ 2549 2557 พิสูจน์ให้พวกเราเห็นแล้วว่าการทำรัฐประหารไม่สามารถแก้ไข ความขัดแย้งในสังคมได้ จะมีแต่ทำให้ความขัดแย้งมันร้าวลึกลงไปอีก นะครับฝากบอกเจ้าหน้าที่รัฐ ควบคุมดูแลการชุมนุม ด้วยขันติธรรม ผมเชื่อว่าทางกลุ่มนักเรียนนิสิตนักศึกษาเยาวชนที่มาชุมนุมที่นี่พวกเขามีวุฒิภาวะพอ จะไม่ทำอะไรที่ ทำให้เกิดความรุนแรง
ตามความเห็นคุณธนา
ปัญหาแล้วครับไปยิ่งเป็นการราดน้ำมัน เข้ากองไฟ นะครับ
กิ่งเรื่องปฏิวัตินะครับรัฐประหารตอนนี้
เมื่อกี้กล่าวไปแล้วครับไม่แก้ปัญหาหรอกครับ นะครับ10 ธันวาคมมีการเลือกตั้งท้องถิ่นขึ้นครั้งแรกในรอบเกือบ10 ปีผมเชื่อมั่นว่าอ่างทองภายใต้การนำของคุณโยธินเปาอินที่อยู่ด้านขวามือผมจะเป็นอ่างทองที่ดีเป็นอ่างทองที่น่าอยู่ คนอ่างทองจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวอ่างทองให้โอกาสคุณโยธินเปาอินเข้ามาบริหาร อบจ.จังหวัดอ่างทองคุณโยธินเปาอินผู้สมัครของเราเบอร์ 2ครับ